โอ้ย
ไทย
ไหนแม่ดูซิ บาสไหน รสอะไรไอติมรสอะไร
ชาเขียว
อ่ะลองชิมนี่เป็นไงบ้าง ให้กี่นิ้วให้กี่นิ้ว
อะไรอีกไหมลูก
10 นิ้ว
อ้าวชาไทยเรียบร้อยอะไรอีกไหม
ไป อาทิตย์ไม่อาชีกลับบ้านด้วย
เออ
มากลับ
เป็นไงบ้าง
เนี่ย
เอาอีกเอารส
เอาเป็น
ชาเขียวค่ะชาเขียว
ใส่ถ้วย 15ครับ
ใช่ค่ะใส่ถ้วย15
อันนี้ราดท็อปปิ้งไหมหรือกินเอง
ราดค่ะ มีถุงเล็กๆใส่ให้ไหมคะ
นี่ครับผมใส่ให้
เดี๋ยวเอากลับบ้าน
ใส่ไหมใส่ไหม
เดี๋ยวโอน